อันนี้ใครเนี่ย
เอ่อผมผบตรเฉินครับ
อ๋อ นี่เหรอที่ อ๋อเอ้ย
ใช่ครับผมเอง
อันนี้ อันอันนี้เพื่อนผมเองครับ
เรื่องผมตมแบบ
โอเคขอบคุณมากครับ ขอตัว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน
มับโอ๊ย เกือบหักไอ้สัตว์นั่นแหละหลอกจู๊กลับมาปั๊บงงขึ้นมาไม่เจอไอ้เฉิน ปั๊บวิ่งกลับมาปั๊บหลอกงง งงปั๊บ
เขาดี
หลอกทีปั๊บเข้ารอบนี้ไม่เจอกูแล้วเรียบร้อย เชี่ยดูดีไม่ยอมกันนะที่ทำเป็นเล่นไปนะ ไอ้เหี้ยเท่จัดเลยนะ ไอ้เหี้ยอย่างเท่เลย ไอ้สัตว์แม่งโคตรสแวักแก๊กเลย
ดีครับ นี่เรามีใบขับขี่ไหมเนี่ย เดี๋ยวคุยกับผู้การผมหน่อย
เอ่อมายืนริมถนนเลย มานี่เลย อะ
อันนี้ไม่ใช่รถผมครับ
ไม่ใช่ไม่ต้องโลกไม่ต้องโลก ไม่ต้องโลก
ถ้าผมพูดเสียงดังอย่างนี้แหละครับ
ยืนที่เสาดิ ยืนที่เสาดิยืนที่เสาดิ เองกับเสาอะไรแม่แข็งกว่ากันวะ กูถามเนี่ย
เสาครับ
ฮะเองกับเสาอะไรแข็งกว่า
เสาแข็งกว่า
ตอบแล้วหลอกดูก็รู้
มึงกลัวตีนเหรอ เสากับเสากับมึงอะไรแข็งกว่า นะถามเนี่ย
เสาแข็งกว่าครับ
มึงกลัวตีนกูเหรอ
ดูดูดิดูตอบดิ ตอบดี
กูถามว่าเสากับมึงอะไรแข็งกว่า มึงจะเอาไง
ตอบไปดี
หืม มึงตอบดิเสากับมึงอะไรแข็งกว่า
ผมแข็งกว่าครับ
มึงกลัวตีนกูเหรอ
ดูก็รู้
มึงกลัวตีนกูเหรอมึงกวนตีนกูเหรอ
แข็งนักเหรอ
มึงกวนตีนกูเหรอ กูจะถามมึงรอบสุดท้ายนะ เสากับมึงอะอะไรแข็งกว่า
เสาแข็งกว่า
เอ้า
กูบอกให้มึงตอบดี
ๆ
อืม มึงจะเอากูใช่ไหม มึงจะเอากูใช่ไหมหืม หืมถอดเกงออกดิ ถอดเกงออกดิ ถอดออกเลย ถอดออกถอดออกกางเกงมึงอะถอดออก มึงจะถอดไหม หืม มึงจะถอดปะ ไม่ถอดใช่ไหม
เอออย่าให้ผู้การเขาดุนะ
ไม่ถอดใช่ไหม เฮ้ยคว้าโทรศัพท์เหรอ เอ้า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  อ่ารถมึงล็อกแล้วมาเข้าให้อะไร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 อะอะไรอะไรฮะอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร ถอดเกียร์ออกดิ ยืนชี้กำแพงดิเดินเข้าไปดิชี้กำแพงเลย
เดินไปเดินไปเดินไป
ชี้กำแพงเลย
เดินไปยกมือด้วย
ไปชี้กำแพงดิ
เดินไปยกมือขึ้นเออ
เข้ากำแพงเลย หืม หืมถอดเกียร์ออกดิ ถอดแก้วดิ เฮ้ยผู้พัน
ครับ
ล้วงดิมียาติดเปล่าในกางเกงอะในตูดอะ ถอดแก้วดิถอดแก้วดิ ถอดแก้วเลย ถอดเกงออก
ไม่ได้ฟังคำสั่งของผู้การนะฮะไม่ได้ฟังคำสั่ง
ผมเข้าเมืองมาผมยังไม่เคย
กูบอกให้มึงถอดกางเกงออก
ของผู้การ
ผมไม่ผมเพิ่งเข้าเมืองมาครับผม
ไม่เดี๋ยว
ถอดแก้วดิเฮ้ยผู้พันเช็คยาดิในรูตูดมันอะซ่อนป่ะ
ยังไม่
เสพยาน่ะเหรอไอพวกวัยรุ่น
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
มึงเพื่อนมันเหรอ
ไม่ใช่ผมสวัสดีคุณบ๊อบ
มาดิเลยยืนชิดเลยไปยืนชิดเลยไปยืน
มียาป่ะมียาป่ะฮะมียาป่ะเนี่ยมียา
ไม่มี
ชิดเลย
ป่ะเนี่ยฮะ
ครับผม
ไปยืนชิดเลย
มียาป่ะเนี่ยฮะ
ได้เลย
ถอดเกงออกเลยถอดเกงออกเลยไอตัวนี้อีกตัว
ถอดเกงบอกเพื่อนไปถอดเกงไงบอกเพื่อนดิเอา
เออ
ไอ้หมูหมู หมูล้วงเลยมียาติดในตูดปะวะ มาเด้มาเช็คเลย
บอกเพื่อนดิถอดเกงไงถอดเกงไงบอกเพื่อนด้วย
โอ้ย
บอกเพื่อนถอดเกงออกเลย
บอกเพื่อนสิ
ถอดเกงออกบอกเพื่อนถอดเกงออก
<laughs> นายตอนกางเกงออกเถอะ
เอ้ยผู้พันล้วงเลยไอ้นี่มียาติดป่ะที่ตูดอะ
ไหนดูสิ
ลูกน้ำอ่ะทำไมเป็นลูกลูกน้ำอ่ะ
หืมหืมหืมดูสิ้
เอ ยผู้กอง
อ๋อโทษที
ให้ล้วงอย่างเดียว
อ๋อ
อย่าอีกจะเข้าไปด้วยล้วงอย่างเดียวพอ
โทษทีโทษทีโทษที
เช็คดิตรวจเช็คดิเฮ้ยถอดเกง
ถอดกางเกงเหลือเสื้อเขียว
มึงถอดเสื้อดิ
เออ
เออ
เพื่อนมึงถอดเสื้อแทนเพื่อนมึงดิ ถอดเสื้อออกด้วย ถอดเสื้อออกด้วย บอกเพื่อนมึงด้วยถอดเสื้อ
ถอดสิ ถอดบอกให้
ถอดด้วยเออ
มัน
เอ้ยผู้พันผู้กองล้วงดิมียาติดป่ะ
อืม มียาป่ะมียาป่ะมียาป่ะ
มียาป่ะล้วงดิเผื่อแม่งซ่อนรูตูดล้วงดิ
มียาป่ะ ฮะ
มึงสองตัวเสพยาป่ะ
เสบ้าถามเนี่ยถามถามเนี่ยฮะ
มึงเสพยาเปล่า
ไม่เสพครับ
ชัวร์ป่ะแน่ป่ะ มึงเด็กใคร
แน่ครับ
มึงเด็กใครเนี่ย
ตำรวจมาตำรวจมา
มึงเด็กใคร
ไม่เด็กใครทั้งนั้น
มึงเด็กใคร
ไม่เด็กใคร
ใช่เปล่า
ใช่ครับผมเป็นน้องพี่เสือ
เด็กเด็กเด็กเฮียเสือเหรอ
ครับ
ไอเสือไอเสืออยู่บ่อนเหรอ
ไม่พี่เสือก็ตอมออยู่
เสือตอบอกกูไม่รู้จัก
เออ
มึงจะเอาไง มึงสองตัวจะเอาไงเล่นยาเหรอ เล่นยาปะเนี่ย
ไม่เล่นครับ
เฮ้ยผู้พัน ผู้พัน ผู้พันเช็คเลยเล่นยาป่ะเช็คเลย ผู้พัน
รู้ป่ะ
เช็คเลยเล่นยาป่ะผู้พันเช็คเลย
ฮะ
เช็คเช็คครับเช็คครับมียาหรือเปล่าเนี่ย
ผู้พัน เช็คดิมียาป่ะเช็คดิมียาป่ะ
อ่า ขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
ครับผม
ขโมยรถแม่งเลย
ผมเจ้าที่จิโก้นะ
รอเฮียอะไรไปดิ
เอาคันนู้นไปคันนี้ไปคันนี้ไป เฮ้ยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปรอเฮียเลย ไปรอเฮียเลยอ่ะโหเร็วด้วยสัตว์รถไม่อย่างเร็วเลย ตอนนี้หนีสุดชีวิต หนีสุดชีวิตตามโอ้ตามเต็มเลยสัตว์ หัวโตแล้วมึง สวยน้องชายอ้าว
สวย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 
ได้อยู่
มันก็เป็นเหมือนกันวะ
มันคว้าไปหนึ่งคว้าไปหนึ่งคว้าไปหนึ่ง ตามคันเดียวตามคันเดียวตามคันเดียว สวยวะ เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
หยุดนะ
ทำไมรถแม่งเร็วจังวะ
อย่าใช้เซ็นเซอร์นะขออนุญาตนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้
โป้ง
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตขออนุญาตหนีได้ไหมขออนุญาตหนีไม่ได้ขออนุญาตหนีก่อนอย่าเพิ่งนะขออนุญาตหนี
ไปพาวไปพาวไป
โอเคขออนุญาตหนี
ไปพาว
รถติดรถติดรถติด รถติด
ที่ต้องกดตังค์มีตังค์ตัวห้าร้อยป่ะ
รถติด มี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 เฉินมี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 
พารถแรงหน่อย ขอเบอร์ สองหนึ่งแปดครับ เอาข้างหน้า
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไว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 ทันอยู่ทันอยู่รถมันยังมาไม่ทันทันอยู่ทันอยู่ เบิกเลยเบิกเลยเร็วๆ เฮียแล้วไง ไอ้แจ็คเร็ว ไอ้แจ็ค
นาทีพี่ชาย
ไอ้แจ็ค
ขอตั้งอีก
ทางไว้เนี่ย
ขอตั้งอีกขอตั้งอีกขอตั้งอีก ไปไปไป
เราไม่เราไม่รีบหรอกเขากำลังกิฟเงินให้กันอยู่ว่าตังค์ไม่มีพา
ไอ้แจ็ค ไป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 
ไหวอยู่นะคันนี้นะไหวอยู่ใช่ปะ
น่าจะทันมั้งโอ้โหเฮียบานเลย พากูติดคุกเลยมั้งเนี่ยกูดูทรงแล้ว จากกลับมาเจอลุงกูไม่ได้เจอลุงแล้วล่ะดูแล้ว โอ้โหเฮียอย่างเร็วเลย
อุ้ย ไปชน
โอ้โหแม่งเร็วอย่างดี รบกวนหยุดด้วยนะครับคันที่ขับอยู่คันหน้ารบกวนหยุดด้วย รบกวนด้วยหยุดรบกวนจอด รบกวนจอดด้วย รถตำรวจที่ขับตามอยู่รบกวนจอดด้วยนะครับไม่งั้นผมจะทำการยิง ผมจะทำการเยี่ยวใส่ไม่งั้นผมจะเยี่ยวใส่ล้อหยุด หยุด บอกให้หยุด ไปสอง หยุดด้วยนะครับหยุดด้วยหยุดด้วยนะครับให้ความร่วมมือหยุดด้วยครับหยุดครับ
หยุดด้วยครับหยุดด้วยครับ หยุดครับหยุดครับ
หยุดครับ
หยุดครับ
ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
ลงมาจากรถครับลงมาจากรถครับ
ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
ลงมาจากรถครับ
ลงมาจากรถแล้วก็คุกเข่าลงนะครับ
ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ หยุดครับหยุด
เอามือประสานไว้ที่หัวนะ
มาดิช้าดิอยู่ท้ายเขา
หยุดครับ
เอามือประสานไว้ที่หัวนะลงรถแล้วมือประสานไว้ที่หัว
หยุดครับหยุด
ลงจากรถครับ
หยุดครับหยุดหยุดครับ
ครับ ใช่ครับหยุดหยุดพูดเลยหยุด
ผมบอกให้หยุดครับ
คุณน่ะหยุดพูดได้เลยนะครับ
อ๋อขอโทษครับ
หยุดครับหยุดหยุด
เอางี้เอางี้
จะปิดไว้ปิดไว้ คุกเข่าลง
ไปละ
ขึ้นมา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  ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ใช่ อุ้ย แม่งแม่นชิบหาย
สวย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  แจ๋วแจ๋วไอ้นี่เรารอดมาสวยๆเลย
พี่นี่นะ
ไอ้เหี้ยคน เดี๋ยวนะอ้าวทุยไอ้เหี้ยตำรวจมาด้วยดีกว่า
พี่นี่นะ
แล้วมาไงเนี่ย
ก็ก็ขึ้นมาดิถามไม่ได้มาได้ไง
โดดลงไป ลงไป
ถามไม่ได้โอ้
ไอ้นี่นั่งเป็นเพื่อนกูเลยกูเชื่อเพื่อนกูไปเลย
ตามตามจีพีเอสผมเลยครับ
โอ้โหแม่งขี้ฟ้องซะด้วย
อ่าปั๊มผ่านปั๊มกำลังมุ่งหน้าไปที่
ใช่กำลังมุ่งหน้าไปไอโอลิมปิกโอลิมปิกโอลิมปิกไม่โอลิมปิกไม่ไม่ไปสนามบินไปโอลิมปิก
สนามบิน
ไปโอลิมปิกสนามบินไม่ไป สนามบินเข้าไปมันไปทางตันไม่เข้าไปอยู่แล้วไปโอลิมปิกไปโอลิมปิก
หยุดนะหยุดนะคุณต้องหยุดนะ
ไม่จะขึ้นจะขึ้นขวาเหินจะขึ้นขวาเหินแล้วจะขึ้นขวาจะขึ้นขวาแล้ว
อันไหนโชว์ดิไหนโชว์ดิไหนโชว์ดิ
แมวโชว์เดี๋ยวไม่มีใครตามทันนะ
เออโชว์ดิเนี่ย
โดดแล้วไปจากรถไป
ไม่โดนโดนผมก็สลบดี
เหินไล่ยังไม่ไปอีกเนาะ
โอ้ยแม่งเอ้ยน่าได้จริงกันไล่ก็ไม่ไปขึ้นรถคนอื่นไม่อายไงวะ
รถผม
เอาเหรอ
เราคือรถเขา
ดูไว้ดูแต่ตามืออย่าต้องเดี๋ยวของเสีย
อ้าว
ไง
อ่าลงข้างล่างลงข้างล่างไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อ้าวแม่ขี้ฟ้องซะด้วย
ลงเถอะรถผมพังหมดแล้ว
ไม่ต้องพูด
ลงเถอะ
ดู ดูแต่ตามืออย่าต้องเดี๋ยวของเสียดูดูไว้ดู ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้ดีๆดูช็อตนี้ให้ดีดูช็อตนี้ให้ดีดูช็อตนี้ให้ดี โชว์รอบเดียวดูโว้ย ไม่มีให้ดู Netflix นะบอกก่อนมาแล้ว
ข้างบนบนตึกบนตึก
ไม่ต้องพูด
บนตึกบนตึกบนตึกสนามบินบนตึก
รอดแล้ว
สวยว่ะรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
ลอยกระบะแล้ว
ไม่ต้องพูด รอดแล้ว
เอาลงไปทำไมอ่ะสวย
เอาลงไปแล้วลงไปแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งยิง
ไปละโอ้ยเหี้ยขาหักไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้แจ็คไปด้วย ไอ้แจ็คขาหัก
ได้ได้เดี๋ยวผม โทษที
แจ็คขาหัก แจ็คขาเปี้ยเลยขาเปี้ยขาเปี้ย
ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้
แจ็คหักว่ะหักหักหักไปด้วยหักหัก
รอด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  ไปไปไป โอเค
เอาซะแล้วสาวผู้พันไก่กูโดนจับไปแล้วดิมันล็อกไปแล้ว
แล้วแล้วโทนี่อ่ะ
โอ้มาบานเลยโอ้โห
เอ้าใช่เหรอ ไม่เห็นหรอกนะ
โทษพูดตรงใจที่ชอบโคตรเหี้ยเลย
<laughs> ใช่ แป๊บนึงนะ
มันมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาจะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขวามือขวามือขึ้นมาเออทางทางที่เราขึ้นมามันขึ้นมาทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ สวยว่ะแจ็คลงน้ำลงน้ำลงน้ำแล้วไปพ้นแจ็คไปพ้น แจ็คโดนยิงเลยเหรอ โถ สลบปะเนี่ย โอ้ภาระกูแท้ๆ ไอ้แจ็คแล้วไปปล่อยวิกโอ้โหกูตายแท้ๆมาติดคุกฟรีๆ พากูมาติดอยู่ในลิฟต์ นิ่งสงบสยบทุกการเคลื่อนไหว
อ๋อสลบสลบขอสลบ สลบคนนึงเขาเหลืออีกคนนึงน่ะกระโดดอยู่เนี่ย เจ้าที่ที่อยู่ airport อะ ทีเนี้ย ย้อนย้อนกลับมา เขาลงไม่ได้แล้ว มันน่าที่พื้นที่สูงอะ
ไอ้แจ็คเรารอบด้วยกันเว้ย กูจะเอาศพมึงจะเอาศพมึงกลับไปเว้ย
สู้ๆนะ
สวยตกไปซะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหนื่อยอุ้ยเหนื่อย อุ้ย ลิงของเรา
อุ้ยอะไรอะคุณตำรวจเฮ้ยผมโหนขึ้นอยู่คุณมาดึงผมได้ไง
เฮ้ยอุ้ยไม่ทำอะไรแล้วเอา
โอ้ยโอ้โห
เอา
ไปละโอ้ยยิงกูกลางอากาศ
ดูเฉยครับ
ดูสิดูสิอ่ะให้เขาให้เขาดูที่เขาจะทำอะไร
เจ๋งจริงไอ้อากาศผมวิ่งดิ
อ่ะเอาวิ่งวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งวิ่งขึ้นรถ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วตำรวจมาแล้วตำรวจมาเอา
ไอ้เหี้ย
เร็ว ตำรวจมาแล้ว อุ้ย
อ้อ
นกล่วง
ไอ้สัตว์เลย
เดี๋ยวเราเราได้มื้อเย็นแล้วว่ะ เหมือนเราได้มื้อเย็นแล้ว
ห่วยเอ้ย
ใช่
มีคนอยู่ข้างบนอ่ะแต่ผมไปเอาคนข้างบนก่อน
เอา ไป
ห่วยจริงๆชีวิต
โรงพยาบาลเลยครับ ให้หมอชุบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาลาลุงแท้ๆ
ข้างบนก่อน มีคน
ติดคุกอีกไอ้หน้าเหี้ย เว้ยไม่คือผมจะมาลาลุงคืออันนี้ผมต้องบอกคนดูก่อนเลยว่าที่ผมมาเนี่ย
ใครใครอยู่บน
ที่ผมมาเนี่ยคือผมอาจจะมาบอกลุงว่าผมคิดได้แล้ว และผมจะกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผมตอนแรกผมคิดไม่ออก แต่นี่ผมคิดออกแล้ว ผมจะมาลาลุง ไอ้เหี้ยแจ็คแหละ เดี๋ยวพาไปทำอะไรสนุกๆกันนะอีกแป๊บนึงไงไปเปลี่ยนชุดตำรวจกันเถอะ เรียบร้อยสัตว์ ลาลุงไหมล่ะมึง มาติดคุกแท้ๆ
นกน่าจะน่าจะอร่อยจัดๆเลยแหละ
เออ ตำรวจเขาเล่นแบบว่าปล่อยเล่นครับเขาปล่อยให้เล่นไงตำรวจเขาปล่อยให้เล่นไง เขาปล่อยให้เล่นไงคือตำรวจเขาปล่อยให้เล่นไง คิดออกแล้วผมขออยู่ในคุกดีกว่าอ๋อ ปากดีนะคนดูมึงปากดีมากนะ แม่งเอ้ย เวจริงๆ เออเดไอสัตว์จะมาลาลุง เล่นกูซะแล้ว แม่งเล่นกูซะแล้ว ติดซะ เออพี่ไอซูป้าพี่จะเอาไปด้วยปะ ไม่ครับไม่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 ผมปล่อยให้มันเป็นตาม story ครับผมผมไม่จะไม่ลากมันกลับไป ปล่อยผมกลับมาที่โรงพยาบาลผมบอกเลยเหมือนปล่อยเสือกลับป่าผมพูดเลย เดี๋ยวรู้ ตำรวจ
วางอะไรก็ได้ครับตลอด
เอ้ารับเลยรับเลย
รับเลยครับสิเอาเลยเอาเลย
หมอต้องรับเลยไม่ไม่ผมผมไม่ไหวผมไม่ไหว ถึงแบบสายตาผมอะ จานอีกศพหนึ่งปะหรือไม่ใช่
เฮ้ย
ที่คุณได้คุยกับเราป่ะเมื่อกี้ ฮัลโหล เราค้างอะ
เอ่อคุณคุณหมอครับขาหักครับขาหักครับ
สามร้อยครับหนุ่ม
เดี๋ยวจะจ่ายรวมทีเดียวเลยครับเดี๋ยวจ่ายรวมทีเดียวเลยครับทั้งขาหักแล้วก็นี่ด้วยครับแล้วเดี๋ยวผมไปกับตำรวจแล้วครับพอดีคุณตำรวจเขาพาไปเที่ยวครับ
หายไหมครับ
ฉีดยาด้วยครับเท่าไหร่ครับฉีดยาด้วยครับ
ห้าร้อยครับฉีดยาด้วย
ฉีดยาด้วยครับ
แปดร้อยครับทั้งหมด ทำไมเสียงคล้ายๆอาเฉินอ่ะ
อ๋อเชิญนี่ครับใช่ครับเออคุณหมอหมออะไรครับเนี่ย
ใช่ใช่ไหม
ทั้งหมดหกร้อยครับ
หมออะไรครับอะ
ทั้งหมดแปดร้อยครับ
หนึ่งเจ็ด
หมอเป่าเบอร์อะไรฮะ
สองเก้าสองครับสองเก้าสอง
อันนี้ใครเนี่ย
สองเก้าสอง thank you
เออผมผบตรเฉินครับ
โอ้โหเขาดับอ่ะ
อ๋อนี่เหรอที่โอ้โหเอ้ย
ใช่ครับผมเอง
อันนี้อันนี้อันอันนี้เพื่อนผมเองครับเพื่อนผมเอง
เรื่องผมตมแบบ
โอเคขอบคุณมากครับขอตัว
ผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน
มับโอ๊ย เกือบหักไอ้สัสนั่นแหละหลอกจู๊กลับมาปั๊บงงขึ้นมาไม่เจอไอ้เฉิน
อะ ว่าไง
ปั๊บวิ่งกลับมาปั๊บหลอกงง งงปั๊บ
ทวงเขาดิ
หลอกทีปั๊บเข้ารอบนี้ไม่เจอกูแล้วเรียบร้อย
เอาไป
ปั๊บ กูไปละ คนมันเป็นโจรอะ มันหนีจนตัวตายอะกูบอกให้ ไปละ เดี๋ยวค่อยคิด ตอนลงยังไม่ได้คิดรู้แต่ว่าต้องหนีเออลืมคิด ไม่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยคิดอีกที ไอสัตว์ลงไปกูจะสลบไปเนี่ย โดดกลับได้ไหมอะ จากที่จำแล้วนะโดดไม่ได้ ต้องโดดลงตรงเนี้ย พลังรูทบอยเออ เมื่อวานไปกลับประเทศมาไงรูทบอยเออ เก่งเฉย
ชุดเดียวเลยปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ชุดเดียวเลยปะผมลงก่อนชุดเดียวเลยนะ
ไป โอ้ยไอสัตว์เกือบตาย ชุดเดียว ชุดเดียวจริงด้วย ชุด ชุดเดียวเดียวสวรรค์ มับ
เฮ้ยหยุดก่อน หยุดก่อนหยุด
ใหญ่
อยู่เฉยๆมาทำอะไร
อ๋อมาซ้อม free running กับเพื่อนครับ
อันนี้เราเป็นใคร
ผบตรเฉินครับ กับจ่านี่ครับ
อ่ามาจากอันนี้มาจากหน่วยไหน
เอ่อมาจากหน่วยข่าวกรองครับ C ซี ไอ เอ ครับ จากแคลิฟอร์เนียครับ พอดีได้ใบชั่วคราวอะครับ คุยใครอะ
อ๋อ วอครับวอวอ
อ๋อ
คุยคุยแป๊บนึงนะครับพอดีว่าจะถามว่า
ครับ
ได้ส่งคนมาที่เมืองเราไหมอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ครับ
เผื่อแบบเผื่อแบบจะแบบ เราไม่ได้ต้อนรับหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราทำพลาดไง
อ๋อ
เพราะไม่เห็นมีเบื้องบนแจ้งมาเลยว่าเออจะมีแบบผบตรจากอะไรนะ
อ๋อคือพอดี อ่าเอ่อจาก
อ่า
ซี ไอ เอ แคลิฟอร์เนียครับ
คอโลเนียนะอะไรคอโลเนียนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ ซี ไอ เอ แคลิฟอร์เนียครับ ซี ไอเอครับครับผมครับ
แคลิฟอร์เนียใช่ไหม
คือมาประจำการครับพอดีว่าเห็นบอกว่ามีคดีใหญ่ที่เออเป็นสองแก๊งมาเฟียตีกันครับ
อ๋อใช่ครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ใช่ใช่
ใช่ครับนี่เหตุคือผมได้ข่าวกรองมาแล้วคือทางเอ่อผู้ใหญ่เนี่ยเขาคุยว่าเหมือนกับว่าทางตำรวจภาคพื้นที่เนี่ยจัดการไม่ได้เลยต้องให้ ซี ไอ เอ พวกผมมาเข้ามาช่วยครับ
อ๋ออ๋อพอดีว่าตำรวจเขาเขาเพิ่งแบบเขาเพิ่งลาออกไปหมดอะครับ
ครับผม ครับใช่ครับก็เลยก็เลยผมเลยต้องต้องมาเคลียร์คดีนี้ให้นะครับ
เอาแล้วมาทำอะไรครับมาโดดมาทำอะไรครับ
คือมาผมใช้คำว่าผมมาแอบสังเกตการณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาตีกันตรงหน้าโรงพยาบาลครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือมา
เขาบอกว่าบริเวณตรงนี้เลยที่เขาตีกันผมเลยต้องมาแอบหาที่สังเกตการณ์ใช่ครับใช่ครับผมต้องมาดูสถานที่ก่อน
อ๋อคืออันนี้มาเนียนใช่ไหมครับ อ่าที่นู่นเขารับคนไหมครับพอดีผมแต่งชุดเท่มากเลยอะ
เออคือต้องอย่างนี้คือคือผมเนี่ยเป็นหน่วยผบ
เอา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 ผมเอาผมเอาผมยัดยัด
สจ อมกอลบตอกตมคือหลายยศมากที่ติดอยู่บนเสื้อผมคือผมดูดูหลายฝ่ายมากใช่ครับ
อ๋อ อ่าเดี๋ยวผมขอแบบขอเส้นสายเข้าไปที่นู่นได้ไหมอะ
เออคือ
ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ
คือมันก็อย่างนั้นไม่ได้ครับมันผมผมให้ไม่ได้พักแม่งเลย
ดูชุดดิ
ลาก่อน
เฮ้ยผมอยากเอ้า
นี่ตายหาซะคนที่รู้ความลับ เอาเฮียไปตาย
คุณผบลงมาคุยก่อนคุณผบ
เอ่อไม่ได้ครับคนเบื้องสูงอย่างผมคุยคุยกันตรงนี้ครับผมไว้ใจคุณแค่นี้เท่านี้ฮะ
คุณผบ อ่าคุณผบตรอยู่ไหมลงมาคุยดีๆก่อนเร็ว
ว่าไงว่าไง ว่าไง ว่าไงคุณตำรวจภาคพื้นที่ ไม่ตายเหรอเฮียหนังยังเหนียวเลยโอ้โห เฮียประเทศลี ไอ้สัตว์เนี่ยขอลองทีวะกูสงสัยมานานแล้วโอ้โหถ้าโดดกูรอดนะเนี่ย แป๊บนะแล้วเดินปั๊บเข้านี้เข้าวันนี้ไหมล่ะมึงอืมไอสัตว์สนิท ไม่ต้องลุ้น ไอสัตว์คาขอบเลย อืม คามุมเลย คามุมทางด่วนเลย ไอ้เหี้ยตายอย่างนี้เลยคนขับรถผ่านก็หลอนกันแย่ อืมดับอนาถเสียงแม่งกรอบกว่าเลงเมื่อกี้ไอ้สัส